นจุดนี้แล้วก็เดินตามสะพานเชือกนะครับ จนสุดทางนะครับ แล้วก็ลงกระไดลงกระไดเสร็จปุ๊บก็จะต้องมาขึ้นกำแพงเชือก ขึ้นไปเพื่อข้ามฝั่งมาฝั่งนี้นะครับ ผู้แข่งขันท่านไหนลงมาถึงจุดนี้ก่อน ถือว่าเป็นผู้ชนะนะครับ เวลาจะหยุดที่ตรงนี้นะครับ อันสองครับ เย้ เวลาเงี้ยยกมือ เย้เวลาหยุดนะครับ ทำเวลาหน่อยครับทำเวลาหน่อยทำเวลาครับ ทำเวลาเลยครับ ครับ อ่าสวัสดีครับ
แข่งขัน
เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ challenge ระหว่างคุณแม่กับคุณลูกนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมีเกมสองเกมมาให้เล่นเนาะแข่งกันจับเวลา เอ่อผู้ชนะ
จะได้
จะได้อะไร
ที่ดิน
บ้านพร้อมที่ดินนะครับ
ยอมให้แม่หน่อย
โอเค ด่านเราจะมีอยู่สองด่านนะครับ อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแรกนะครับ เป็นด่านสะพานเชือก ผู้เข้าแข่งขันนะครับ ต้องยืนจุดนี้แล้วก็เดินตามสะพานเชือกนะครับ จนสุดทางนะครับ แล้วก็ลงกระไดลงกระไดเสร็จปุ๊บก็จะต้องมาขึ้นกำแพงเชือก ขึ้นไปเพื่อข้ามฝั่งมาฝั่งนี้นะครับ ผู้แข่งขันท่านไหนลงมาถึงจุดนี้ก่อน ถือว่าเป็นผู้ชนะนะครับ เวลาจะหยุดที่ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับทราบกติกาแล้วเนาะเรามาไปวิฉุบอ่าสรุปหนูได้เล่นก่อนเนาะอ่าโอเค ผู้เข้าแข่งขัน ขึ้นขึ้นก่อน เดี๋ยวป๊าบอกนะครับ อย่าเพิ่งเอายืนนิ่งๆก่อน ยืนนิ่งๆก่อน ยืนมองข้างหน้าไปลูก ยืนมองข้างหน้า เตรียมตัวนะ เตรียมตัวไว้นะ เดี๋ยวบอกเริ่มก็เริ่มเลยนะ หนึ่งสองสามไปครับ เออไม่ต้องรีบครับ เวลาเหลือเยอะครับ เวลาเหลือเยอะครับ อ่าลงมาต่อไปฐานสองครับฐานสองไปเลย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 ฐานสองครับค่อยๆปีนลูกค่อยๆปีนครับ อย่าหัวเราะลูกใจเย็นๆฐานสองครับ เย้ เวลาดีอยู่ครับเวลาดีอยู่ เกาะแน่นๆลูกอ่าลงมาเลยหันหลังลงครับ หันหลังลง หันหลังลงลูกอ่ามาเหยียบเอาไว้เหยียบเอาไว้เออค่อยๆอ่าจับเชือกเลย จับเชือกเลยโอเค อ่าลงมาเดี๋ยวเวลาหยุดนะครับ อ่าเร็ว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 อ่ายกนี้ยกมือ โอเคเวลาหยุดนะครับ คุณลูกเรียบร้อยนะครับต่อไป ผู้เข้าแข่งขันคนที่สองคุณแม่ ขึ้นไปประจำที่เลย อ่าพร้อมนะครับ ไปครับ อ่าไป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  ไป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 รองเท้าไม่อำนวย <laughs> ไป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  แม่ช้ามากเลยครับ จะทันไหมสู้ลูกได้ไหมเนี่ย มาเลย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  มาเลย ทำเวลาหน่อยครับทำเวลาหน่อยทำเวลาหน่อย โอเค ไปครับด่านสองครับด่านสอง ด่านสองครับคุณแม่ไวหน่อยครับ อ่ะขึ้นเลยครับขึ้นเลยขึ้นเลย ทำเวลาหน่อยครับ ทำเวลาหน่อยครับทำเวลาหน่อย ทำเวลาหน่อยครับ ทำเวลาครับ
ร้อนร้อนร้อน
ทำเวลาเลยครับ
ร้อน
ข้ามมาเลยครับ ข้ามมาเลยครับ ข้ามมาเลยเร็ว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 
ข้าไม่ขึ้น
ได้ไหมได้ไหม
ยอมแพ้
อ่ายอมแพ้นะครับอ่ะ
ยอมแพ้
โอ้คุณแม่ยอมแพ้ไปแล้ว
มันร้อนครับ พิเตอร์ไม่น่ามันร้อน
โอเคคุณแม่ยอมแพ้แล้วนะครับ อ่าโอเค การแข่งขันก็เสร็จเรียบร้อย สรุปผู้ชนะคือ น้องวิกเตอร์นะครับทำเวลาดีกว่าคุณแม่นะครับ คุณแม่ยอมแพ้ก็ถือว่าน้องวิกเตอร์ชนะนะครับ โอเค คลิปนี้ก็เรียบร้อยแล้วแข่งขันที่เรียบร้อย เดี๋ยวรางวัลเนี่ย เดี๋ยวไปรับที่บ้านเนาะ <laughs> ได้ไหมลูก บ้านพร้อมที่ดินนะครับ โอเค ปิดคลิปหน่อยครับลูก
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe subscribe ด้วยนะครับ
โอเค ฝากด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ
Three, two, one, let's go.